เอานี่ค่ะเฮ็ดไรเขาสิไปเอาขึ้น
ป๊อ
เฮ็ดสิเมื่อย
มาครับมามื้อนี้ หลังจากถอนมาแล้วก็มายัดมั่งสิแหละครับพี่น้อง
ที่เขาบอกคือ
เป็นไงน้องโอ้สู่เขาบ้านเฮามันแรงแม่น้ำหมอน้ำหมอได้เท่าไดละมื้อนี้
300 300
300ละมัน300ก็บ่อยู่บาดนี้
นี่ก็บอกว่าตะไคร้
โอ้ดูแต่ละคน
เขาสิตอบไม่รู้เรื่อง
เห็น
พี่เบนเหรอ
เห็นเฮ็ดจังซั่นบ่แม่นนี่ครับบ่ว่าสิได้หน่อยเด้พุ่น
ตะนี่นะ
เหลียวเบิ่งขึ้นทางหลังพุ่นแดงครึ่ง
เอาของกูไปขึ้นหน้าเนี่ย
พอโอ้แต่ละมื้อแต่ละเว้นเนาะเบิ่งให้ตัวตัวตัวเจ้าคือนางชิวแท้
เอาได้หลายเลยเด้
ฮะ
ได้หลายเลยเด้
แม่
ร้อยผู้เดียว
ฮะ
ผู้เดียว300
300ละเบิ่งปลาพ่อนพุ่นเทั้งบีบเทั้งคันบ่ได้ชิวคือเพิ่นเต้นซักลงไป
นี่
เห็นบ่ปวดอ่ะใส่เบิ่งก่อนนะวิธีการยัดเขายัดแบบใด
เดี๋ยวหน่อยแค่ของข่อย
เฮ็ดแบบใดมันจังสิงามสิเที่ยง
อันนี้มันบ่งามแล้วคำแล้ว
หึ
แห้งแล้ว
เบิดยังแล้วบ่โอ้ยบ่ได้ดิมันต้องไปเรื่อยๆนี่เบิ่งดูพุ่นหมอลำไฟยิงโอ้ยหอมแต่ละมั่งมั่งละ800ว่าซั่นว่าสู้เข้าไป
จะแอวสุ่มเลยถ่ายเร็วๆผู้ชายรีบมาทำ
หาเกี่ยว
เย้สู้ตายโอ้ดูพุ่นกว้างคือเหลียวบ่เห็นหน้าวะโอ้
ดูจนเขียวได้หน่อยยาเลย
โอ้ดูพุ่นไวไวไวนี่แหละครับถอนมาแต่ละมือปัวเดี๋ยวลงไปรูปบาทนี่มันหน่อยทีปัวโอ้ปวดอ่ะอันนี้แห้งมือบายไฟคักบาทนี่
ถ่ายกันนะ
เอ๊ะเป็นไงเท่าไรแล้วมือนี่
400แล้วมื้อน่ะ400แล้ว
โอ้โอ้ยเสียเงิน
เอาไว้ในธนาคาร
ว้ายบวกจำบ่จอบ่หน้าผมจะเฝ้าเด้อพี่น้องเอ้ยถ่ายคลิปก่อนจังหวัด
เหลือ10ถุงคนนี้ลูกพี่
นี่ดูพี่น้องแต่ละมือแต่ละเว้น
เมื่อยกระสูคือเก่าหันหลักค่ะ
ก้อม
นี่
เป็นไง
เรียกเพราะ
จักรจันทร์
ๆพี่มึงดูเอิดมวนบ่
มองดูการยัด
พูดเพราะด้วยนะ
แต่ละคน โอ้
พอดีแหละ พ่อใหญ่ไปกดตังค์สิได้ลงสู่ข้าวสาร
จั่งไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ
สวัสดีค่ะ
เอาเมียแอดมินคือว่า
สวัสดีค่ะ